นะคะเดี๋ยวเราก็จะ ปิดฝาแล้วก็เอาหมักไว้ในตู้เย็นคืนหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาปิ้งกันค่ะ ค่ะแล้วเราก็ เอากะทิ โรยแบบนี้นะคะค่อยๆ แตะๆให้ทั่วๆนะคะทุกๆอันเลย เรามาทำ หมูปิ้งไร้ไม้เสียบกันนะคะนี่มีหมู ประมาณสัก เกือบโลนะคะครึ่งโล หมูที่แช่ช่องฟรีซมาแล้วแล้วก็มาหั่น มาแล่ต้องแล่ตามขวางเนี่ยนะคะ ประมาณนี้ ก็ได้ บางหน่อยนะคะ เพื่อที่จะได้ให้ มันเข้าไปในเนื้อ แล่ประมาณนี้นะคะ ถ้ามันหนาไปแล้วก็หั่นซะหน่อย พังผืดแล้วไม่ชอบเราก็เลาะออกนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปล้าง แล้วก็เริ่มมาหมักค่ะเราก็จะใช้ นี่ค่ะ ลูกผักชีนะคะ ขมิ้นค่ะ แล้วก็ ยี่หร่านะคะ แล้วก็ น้ำตาล แล้วก็เกลือนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหมักกันค่ะ แล้วก็นำยี่หร่านะคะมาล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็บดให้ละเอียดค่ะนี่ก็เช่นกันนะคะลูกผักชีแล้วก็มาล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็บดให้ละเอียดด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาบดกันเลยนะคะ ใส่ไปเลย นะคะเดี๋ยวเราจะไปบด เลยค่ะ เราปั่นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเลยว่าหอมไหม หอมมากเลยค่ะ สุดยอด เดี๋ยวเราก็มาใส่กันเลยนะคะ หมักกันเลยค่ะ แล้วก็ ค่อยๆใส่ ที่เราไปปั่นยี่หร่ากับลูกผักชีนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวให้ไงเราปรุงได้นะคะ ใส่ แล้วก็นี่ค่ะก็ ขมิ้นนะคะ หอมหรือไม่หอมอยู่ตรงขมิ้นนี่แหละค่ะ หัวกะทินะคะ 2คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะ ปิดฝาแล้วก็เอาหมักไว้ในตู้เย็นคืนหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาปิ้งกันค่ะ นะคะเราก็จะเก็บเอาไว้ ซีลให้เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็มาถึงอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มจะเอา น้ำมันนะคะสักช้อนหนึ่ง เทไปทั่ว เทค่อยๆเทนะคะ ค่อยๆเทไปตามเนี่ยค่ะเทไปเรื่อยๆค่ะโอเค ให้มันไม่ติดกระทะนะคะ ค่ะแล้วเสร็จพอร้อนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ปิ้งเลยค่ะ เราต้องใช้ไฟปานกลางนะคะ ถ้าใช้ไฟนั่นเกินไปมันก็ ค่ะ ปิ้งเลยค่ะ ค่ะ ใช้ตะเกียบเลย
ร้อนนะยังน้ำมัน
ค่ะ ค่ะแบบแพรเลยนะคะอ่ะเร็วๆค่ะ
เล็กนะ
ลองดูนะคะแล้วเราก็ ใส่ไปเลย
ใส่เลยเหรอ
ค่ะปิ้งไปเลยค่ะแพรแบเลยนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ไปทุกๆอันค่ะ ค่ะแล้วเราก็ เอากะทิ โรยแบบนี้นะคะค่อยๆ แตะๆให้ทั่วๆนะคะทุกๆอันเลยค่ะ ทั่วๆจะได้ชุ่มๆนี่นะคะ พอเราเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะกลับข้าง
โอ้ยยังสุกเลย
ข้างนะคะ รับประทานเลยนะคะตักใส่จานเลย ทานเลยค่ะ ทานพอค่ะชิมอันหนึ่งก่อนนะคะ
อร่อยมากเลย
เราก็ใช้น้ำจิ้มสุขุม แบบนี้นะคะ เป็นน้ำอาจาดค่ะอร่อยมาก เพิ่มความอร่อยด้วยแครอทซอยค่ะใส่ไปในน้ำจิ้มอาจาดเลยนะคะ แล้วก็ทานกับหมูย่างค่ะ สูตรเด็ดเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้ารวยๆเฮงๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ